สี่หมื่นหกพันล้านเนี่ยพี่น้องได้นำกันเบิดประเทศ
เออ
เพราะว่าเขาเสียเงินไปเป็นของรัฐเนี่ย
แม่น
ส่วนที่ศาลสั่งว่า
แม่น
เออสี่หมื่นหกพันล้านเนี่ยตก
ให้ตกเป็นของแผ่นดิน
เออ
เป็นของแผ่นดินเป็นของรัฐ
พี่น้องพี่น้องถามอยู่ค่ะว่าเอ๊ะเงินที่เหลือที่ว่าที่ว่ายึดมานี่เอาไปไว้ไสบัดนี้
ได้ได้ได้ เสื้อขาวก็ได้น้ำเงินก็ได้เสื้อเหลืองก็ได้แม้แต่พวกเสื้อแดงก็ได้
อ่าได้ทุกคน ค่ะ
พอเอาไป
นอนอยู่ก็ได้
นอนอยู่ก็ได้นั่งอยู่ก็ได้
ขี่รถขับรถอยู่ก็ได้ฟังอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้นำกัน
แม่น ได้
ได้จังไดคะ
เงินนี่เงินนี่
เอาได้จังไดเพิ่นเอาไปเป็นงบประมาณแผ่นดินได้
อืม
เป็นรายรับของตกมาเป็นงบประมาณแผ่นดิน
เป็นรายรับของ
อืม
ของแผ่นดินได้
โอ
สี่หมื่นกว่าล้านได้มาฟรีเลยรัฐบาลเนี่ยบ่ต้องไปหาเก็บภาษีบ่ต้องไปเฮ็ดหยังยากได้จากของแมวดีละ
้
บัดได้แท้มันถ้าพ่อ
เอาคันสั่น
นะ
ว่าเงินบ้านเฮาบ่ยังบัดได้แท้หมู่หนึ่งมันหอบไปเสี่ยงเนาะ
อันนั้นอยู่นี่ดิ
<laughs> ก็จังว่า
หอบไปเสี่ยงไปต่างประเทศพุ่น
อืม
ค่ะ
บัดนี้ตอนนี้ได้ขึ้นตำนี้ก็แม่นบ่มาแค้นมาเอาได้ตำนี้ก็ถือว่าสุดยอด
เอา
อ่า
แล้วนี่
นั่นนั่น
แต่เฮาได้นำกันได้บ่แค่น สี่หมื่นหกพันล้านเนี่ยได้เด้เพราะว่าหลวงเอาไปเฮ็ดงบประมาณเอาไปสร้างถนนลาดฝุ่นเอ่อลาดยางก็ได้
ละ ค่ะถนนบอกฝุ่น
ถนนปลอดฝุ่นก็ได้เอาไปเฮ็ดไอ้ชลประทานระดับตำบลก็ได้
อ่า ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นการที่พี่น้องสิมา
อืม
มาชุมนุมมาหยังเนี่ยเอาสิซะพี่น้องครับอย่าสามารถ ส่วนใดปัญหาหยังจังไดก็ตามเฮาสิ ให้พี่น้อง ซึมซับหรือฟังโดยผ่านทางหมอลำในเวลาที่เหลืออยู่นี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหมอลำมันจึงน้อยก่อนว่าเจ้าอย่าไปไห้อย่าไปดิ้นไปซักเถอะพอจังไดก็ได้น้ำเขาอยู่แล้วเดี๋ยวนี้สี่หมื่นหกพันล้านเนี่ยให้ให้เฮ็ดหยังอีกคันว่าให้ย่านบ่ได้เงินให้เฮ็ดหยัง
แต่ว่า แต่ว่าสงสัยเด้
มันได้แล้ว
สงสัยค่ะ
อ่าสงสัย
สงสัย
ใส่
ว่า
ให้ถามอย่างไรเนี่ย
วางเลย
มา
ในส่วนของทรัพย์ทักษิณแม่นบ่เจ็ดหมื่นหกพันล้านบาทเนี่ยมันบ่ได้เป็นเงินสดทั้งหมดเด้มันสิมีเงินสดก็ว่าบ่หันเอาเอาเข้างบประมาณแม่นบ่บัดนี้มันมีเรื่องที่ดินนำเด้สิที่ดินแล้วก็เรื่องหุ้นเด้สองส่วนนี้เพิ่นเอาไปไว้ไสบุค่ะ
อ่า
โอ้อันนี้ต้องนำนำนำไปอีกฝ่ายผู้เกี่ยวของต้องนำ
อ่าอ่า
จากผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดความผิดขึ้นหลายอย่าง
ค่ะ อืม
หนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือว่าทักษิณเนี่ยสุกหุ่นเนี่ย
สุกหุ้น
บ่แม่นของเจ้าของว่าท่านบอกบัดแรกอะ
อืมอืม
สอง
ว่าเป็นของลูกเป็นของน้องเป็นของ อันพี่ชายเอี่ย
สองนี่ตัว
ค่ะ
บัดนี้อันเนี้ย ตัวแล้วเนี่ยสุกหุ่น
ให้การเท็จให้การเท็จ
นี่ติดคุกได้มันมีผลตามมาได้
ทิศอืม
ค่ะ
นี่ให้การเท็จแล้วก็ปปช หลายฝ่ายก็ต้องตามเบิ่งว่าเจ้าตัวเรื่องหุ้น
อืม
แล้วภาษีภาษี
อ่าอันนี้อันนี้มีความผิดเห็นบ่
บ่เสีย ถูกปรับอีกกันบ่คะ
ฮะ
ถูกปรับอีก
อันอันนี้ก็ต้องมีความผิดก่อนละอันนี้นะที่ว่าที่ว่านี่นะ
ค่ะ
อ่าอย่างอย่างเรื่องที่สองก็คือ ใช้อำนาจหน้าที่ของเจ้าของเนี่ยไปเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทเจ้าของไปแปลงเอ่อค่าสัมปทานเป็นสัมปทานมิตรไป
อืมอืม
เป็นภาษีสรรพสามิต
เอ่อ เอ่อไปสร้างเอ่อดาวเทียม
ค่ะ
เอาสี่ซะ
ไอ
อันเห็นได้ชัดนี่จังกรณีให้
เออ
ไอ้พม่ายืมนี่ตอนแรกเขาบอกว่า
ค่ะ
สามพัน ล้าน
อืม
ดอกเบี้ยนี่ร้อยละห้าต่อปี ขนาดเงินนี่นอกระบบเหมือนยังว่าร้อยละสิบสองต่อปีเดือนละบาทนี่ให้เขาร้อยละห้าแล้วก็สองปีแรกบ่ทันบ่ทันได้ส่งต้น
อืม
วันนี้จังได้จังว่าเขาขอ สามพัน ล้านจังได้จังไปให้เขา สี่พัน ล้านในศาลเพิ่นอ่านมานั่น
เอ้า
สี่พัน ล้านแล้วยังบ่ว่ามาลดดอกอยู่เหลืออยู่ร้อยละสาม ร้อยละสามเราแทนที่ว่าสองปีบ่ทันใส่เงินต้นเลื่อนระยะเวลาไปห้าปี
อุ้ย
เราหน่วยประวิเราเราซ้ำพ่อคันเกิดความเสียหายขึ้นขอให้กระทรวงการคลังเป็นผู้รับผิดชอบชดใช้กระทรวงการคลังปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าต้องเอาเงินนำกันเบิดสู่คนเนี่ยพี่น้องประเทศไทยหมู่เมืองเนี่ยไปจ่ายให้อีกร้อยสี่สิบกว่าล้าน
อืม
เออเอา
มันยุติธรรมสำหรับคนไทยหรอพ่อการได้ขึ้น
เออคันว่า
สี่หมื่นหกพัน ล้านโอ้ยมันก็สุดยอดตัวนี้เนี่ยครับว่าน้ำห้อยเจ้าป่านน้ำห้อยแห่น้ำแปดมือเห็นเห็นขี่แปดกองเห็นตอนนายครับ
โอ
เออบัดบัด้นี้คันสิแตกย่อยมันหลายเรื่อง
เนาะ
เออยังยังปล่อยกู้พม่านี่ก็เห็นอยู่แล้ว
ชัดเจนเลยครับ
พม่าบ่มีเงินกู้ก็ให้ให้แบงก์ไทยเนี่ยไปไปปล่อยกู้ให้แต่ว่าเงินบ่ต้องเอาไปจ่ายพม่าดอกเอามาจ่ายบริษัทชินเลยไหม
กู
นั่นเรา
เอา
กูไป
นั่นเรา
มาจ่ายให้
กู้ยังกูมาซื้อซื้อของเงินเจ้าของ
ของเจ้าของ
ซื้อของเจ้าของเนี่ย
นี่ไหม
บัดนี้ทักษิณได้เต็มเด้
ได้เต็ม
ผู้ใหญ่บ้านไป
แต่ว่าในส่วนที่ลดไหม
อ่า
ผู้ใหญ่บ้านไปไปเว้าว่าไอ้หลวงพ่อเอ้ยให้เท่านี้ยืมเงินเพื่อที่มาซื้อของเฮียนเจ้าของซื้อไหม
เออ
เออ
เนี่ย
อันนี้มันเอื้อประโยชน์เนี่ยมันต้องคดีติด
เพื่อประโยชน์เราผู้ใหญ่บ้านใช้ประโยชน์จากการใช้ตำแหน่งหน้าที่เจ้าของเนี่ย
อ่า บัดนี้ฝ่ายเกี่ยวข้องก็ต้องตามไปที่เนี่ยเอาติดคุกตัวบัดนี้
อืม ตามค่ะ
นั่นละจังตะนุ่มต่อไป
เห็นบ่เอื้อประโยชน์ให้เจ้าของเนี่ยติดคุกได้ซุกหุ้นตัวปปชตัวมูเนี่ยติดคุกได้
อืม
แล้วยังบ่พออีกบัดที่นี่ มันยังมีคดีอื่นๆเอ้าสมมุติว่า องค์การโทรศัพท์หรือว่าส่วนที่เกี่ยวข้องเขาเสียหายก็ไปฟ้องที่ล่ะไปฟ้องทักษิณอีกตัว
อืม อืม อืม
ก็สิได้ อีกมาทั้งแพ่งเขาเอิ้นว่า
แม่น
ทางอาญาก็ว่าไป
ค่ะ
แล้วอีกนี่ตอนนั้นทักษิณกลับบ้านบ่ได้ดอกนอกจากทึ่งหมดน้ำมูนี้แล้วมันมีอีกสิบห้าคดีที่เหลืออยู่
โอ้ย
สองคดีที่ติดกำลังสิติดคุกอยู่อีกก็มีทักษิณบ่อยู่เพิ่นอ่านอ่านบ่ได้อยู่ต่างประเทศเนี่ย
อืม
จับ
ค่ะ
มี
นายคดีชั่วคราวจังก็ดีกายางก็ดีหวยบน
จำนายคดี
อืม
ดิน
เออ
ในจำนายคดีผู้อื่นเขาพิพากษาไปแล้ว
อ่าพวกเอ็กซิมแบงค์นี่แหละพวกเอ็กซิมแบงค์พวก
ผู้นี้ก็ได้จำนายไปเพราะว่าผู้ต้องหาบ่อยู่หลักหนี
อืม
กันได้ตัวมันยังได้ก็ยังมาพิพากษาการที่ว่าสิมาเป็นนายกอีกมันก็เป็นไปบ่ได้เพราะว่านายกรัฐมนตรีนั้นต้องเป็นสส
เป็นสส
เมื่อเจ้าถือยึดทรัพย์ก็สมัครสสบ่ได้
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา
เมื่อเมื่อสมัครสสบ่ได้เจ้าก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีบ่ได้
เออ แม่น
คันเจ้ากลับมาปุ๊บเจ้าก็ต้องมาเข้าคุก
อืม
เมื่อเข้าคุกแล้วบานี้แมนยุคดีที่ที่ดินรัชดานี่สองปีบานี้คดีนี้ได้เห็นนี่ซุกหุ้นเนี่ยบ่เสียภาษีเรื่องที่เอ็กซิมแบงก์เรื่องก้ายางว่าหูพอดีพิพากษาว่าไหนล่ะเรื่องหวยบนดินเรื่องแปลงสัมปทานเป็นเอ่อเป็นภาษีสรรพสามิตมั้เนี่ย
ค่ะ
ถึงหมด
สารพัดทั้งหมดสิบกว่าคดีนี่
ยี่สิบหกปี
ว่าค่อยว่าสิเรื่องเราสิวัง สองพัน ปีอยู่ติดคุก
โอ้ย
อาจารย์
ยี่สิบหกปียังว่า
คันสันบ่แปลก
ทักษิณเข้ามาบ่ได้เด้เข้ามามาเป็นนายกบ่ได้เพราะว่าถูกยึดทรัพย์นี่ถือว่าหมดสิทธิ์ที่ลงผู้แทนแล้ว
นั่นแหละค่ะคุณพินิจ
อ่า
ทักษิณยังค่อยดิ้นอยู่ขนาดเนี่ยเพราะหยังเพราะจังที่เว้ามาบ่ว่าสิผู้ใดที่ถูกทางหลวงเพิ่นยึดเอาทรัพย์เนาะบ่มีสิทธิ์ที่สิสมัครสสสว
สมัครบ่ได้
นอกจากเฒ่ากระจ้ำแม่นบ่เพราะนั้นสมพอเราดิ้นกระดอกกระเดีย
อ่า เขาก็จำเขาไว้เป็นเพราะว่าถ้าเงินประเทศเขาซึ่งมันนี่สิไปไปเอาเงินวัดอีกเวลาเขาแหงอีก
โอ้ยสิว่าเป็นลักเขาแห้งติ
เออ
โอ้ยบ่ไหวเราก็ให้เป็นไม่เป็น
บัดนี้ทักษิณเป็นอย่างมาดิ้นทักษิณก็มีทางออกอยู่สองสามทางก็คือหนึ่งเอ่อมาอุทธรณ์
ค่ะ ภายในสามสิบมื้อ
อุทธรณ์ก็บ่ขึ้นดอกอุทธรณ์ก็บ่ขึ้น
อุทธรณ์ก็ต้องหมายความว่าต้องมีข้อมูลใหม่
มีข้อมูล เออบ่แม่นของเก่าที่มาเว้าให้ศาลฟังแล้ว
อันเก่าที่ว่ามาบ่ได้ภายในสามสิบวัน
ต้องข้อมูลมาให้ศาลเชื่อว่า ทักษิณบริสุทธิ์
บัดนี้
มันเป็นไปบ่ได้อ้าวบัดที่นี่นอกจากนั้นก็คือบ่มีอย่างแล้วประท้วงรัฐบาลล่มรัฐบาลล่มระบอบอำมาตย์ล่มไปอื่นๆไปเบิดให้เจ้าของได้มาใหญ่โดยเรียกร้องประชาธิปไตยเป็นหลัก
เออ ค่ะ
คนเสื้อแดงถึงหลายแลนมานํเขาโดยเฉพาะพี่น้องชาวอีสาน
ตามตะเกาตั้งไว้สี่แนว
อืม
เออ
หนึ่ง
อืม
ก็จะจ้างทหารปฏิวัติสองจ้างเสือแดงป่วนสามจ้างศาล
อืม
สี่จ้างพรรคการเมืองพอได้พรรคหนึ่งถอนตัวตอนอภิปรายบ่ไว้วางใจ
พรรคร่วมแม่นบ่
เพราะว่าการอภิปรายบ่ไว้วางใจถ้าหากว่าเสียงไฟไว้ไว้วางใจกับไว้วางใจกับไม่ไว้วางใจเกิดบ่ไว้วางใจหลายก้อนนี่ขัดมีพรรคใดพรรคหนึ่งออกจากพรรคร่วมไปเขากับพรรคเพื่อไทยพรรคนายกอภิสิทธิ์ต้องออกต้องยุบสภาหรือลาออกประเด็นนี้บ่ทันเกิดเฮารอถ้ามึงตอนอภิปรายประเด็นที่ว่าจ้างทหารปฏิวัตินายกก็ดีรองนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าปฏิวัติไม่มีแต่ว่ากรณีจ้างศาลเอาขนมให้ศาลสองล้านหรือก็มีข่าวสารพัดที่คุณสำราญหลอดเพชรจากโฆษกพรรคการเมืองใหม่เพิ่นบอกออกมานั่นก็บ่บ่เห็นเกิดเพราะการพิพากษาเกิดขึ้นมาแล้วเฮาก็ถือว่าเกิดความเป็นธรรมแล้วก็เสื้อแดงสิป่วนเฮาเห็นแล้วว่ากำหนดวันที่สิบสอง
อืม
เพื่อหยังเพื่อที่ต้องการ
เพื่อ
ให้รัฐบาลนี้ล่มไปแล้วเจ้าของก็สิได้มีสสมาแล้วก็มาออกกฎหมายมีมายกโทษให้เจ้าของเอิ้นว่านิรโทษกรรม หรือว่าท่านก็ให้ทหารมาปฏิวัติแล้วก็สีกรัฐธรรมนูญถิ่มเลย
โอ้ย เรา
สีกถิ่มเลย
เราคือเว้าตลอดว่าเราบ่มักปฏิวัติ
บ่มาปฏิวัติ
พอ
เว้าแต่ละมือบ่คือกัน
อ้อพ่อใหญ่เท่านี้นี่สับสนเนาะ
เออสับสนสับสนเลยเลื่อนไปหมดแล้วสมอง
เออ
เอา
เมื่อนึงปองดองกับศาลขอ
บ่มาปฏิวัติไปอยู่กับเขมรพอธิการมาหั่น
ขอความเมตตา
อูกันดามันฟิจิจังซี่
เออ ขอปองดองขอความเมตตา
ดูไบ
มันมันสับสนนั่นเอาเด้อพี่น้อง
เมื่อนี้ผันว่าบ่เอาแล้วศาลบ่เชื่อผันว่าแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เป้าหมายเขาคือล้มรัฐบาล
อืมอืม
ล้มรัฐบาลเท่านั้นทักษิณถึงจะกลับมา เป็นนายกเป็นใหญ่ได้อีกล้มรัฐบาลแล้วก็ไปแก้รัฐธรรมนูญไปแก้ความผิดให้เป็นถูก
เป็นไงเห็นบ่
สารพัดอย่างคันล่มได้เกินรัฐบาลก็ล่มตัวเขาแดงขบวนการแดงล่มเจ้ายังมีอยู่เด้เขาก็สิได้วิเคราะห์กันต่อๆไปตัวเป้าหมายเขามันหลายเด้บ่แม่นแต่ทักษิณอย่างเดียว
โอ้ อ่า แม่น
เพราะนั้นพี่น้อง
เออ
พี่น้องท่านผู้ชมครับเมื่อพี่น้องได้ฟังคักๆแล้วจังซี่นี่กราบเรียนนะครับผู้ว่าก็ถอนหัวใจเว้ามาจากความจริงพี่น้องฟังแล้วบ่ต้องเชื่อบ่เชื่อดอกแค่เพิ่มว่าให้พี่น้องคอยติดตามและใส่สมองอันชาญฉลาดของพี่น้องท่านผู้ชมแต่ละคนนะครับว่ามันเป็นไปตามนั้นบ่ถ้ามันเป็นไปตามนั้นเขาเฮ็ดเพื่อเขา เขาเฮ็ดเพื่อคนคนเดียวเฮ็ดเพื่อคนตระกูลเดียวแล้วพี่น้องอีสานพี่น้องชาวเหนือพี่น้องทั้งหลายนี่เขากำลังตกเป็นเครื่องมือเขาบ่ถ้าหากว่าสมมุติจังซี่ก็ได้พี่น้องครับสมมติว่าทักษิณถึงรังแกอ้าวมันสิ่งที่น่าลิตนแต่หากว่าตรงข้ามมันบ่แม่นน่ะทักษิณต้องการมีขบวนการหลายแนวในหันทั้งล่มเจ้าทั้งสิล่มรัฐบาลล่มอำมาตย์แต่ลึกๆแล้วนี่มันเป็นเรื่องของการอยากได้ทรัพย์คืนอยากให้เจ้าของพ้นผิดเลยที่ไปป่วนไปบอกไปจ้างไปเฮ็ดทุกแนวเพื่อที่ให้ประเทศไทยนี่เกิดความวุ่นวายในไวๆนี้
อืม
หรือแม้กระทั่งกำลังเฮากำลังออกรายการนี้สิเกิดอยู่ทางนอก
อืม
ห้องทรงเฮากับโบจักคือกัน
แล้วก็ไปเชิญชวนเนี่ยเน้นนักที่ไปอีสานเด้
เนาะ
เชิญชวนคนมาให้เป็นกลุ่มเพิ่นมาต้านมาล้มรัฐบาลล้มระบอบกษัตริย์อีหยังเพิ่นจะเว้ากันอยู่เนี่ยเอาจากคนอีสาน
ค่ะ
เพราะนั้นผมคิดว่า พี่น้องถึงหมดฟังอยู่แล้วพี่น้องทั้งหลายที่นั่งอยู่ทั้งหลังเนี่ยเขาก็มาซอยกันว่าว่าพี่น้องเอ้ยสามัคคีกันเด้อ
อืม
โดยเฉพาะคนอีสาน
ค่ะ
แสดงออกมาจากทั้งก่อนล่ำแน่ทั้งหมอแค้นแน่แล้วซึ่งมื้อนี้ก็มีอีกอยู่เด้ก่อนล่ำ
อืม
มีอยู่
มีบ่ช่วงนี้ได้บ่เนี่ย
ครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง
เลือเลือต้องพักก่อนบ่
ท่านผู้ชมที่เคารพรักฮักแพงครับ
อืม
สิ่งที่เฮานำกราบเรียนมานี่กำลังอยู่ในความสนใจสรุปได้ว่าเฮาสิตกเป็นเครื่องมือของคนคนเดียวหรือเฮาสิ อยู่เป็นตัวของตัวเอง จังค่อยติดตามในช่วงต่อไปเฮาก็สิมีหมอลำให้พี่น้องฟังซึ่งเข้ากับสถานการณ์นี้พี่น้องอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไสครับคราวเดียวกลับมาพ้อกันอีก